สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมารีวิวโค้ชคนนี้ให้ดูครับ โชเซ่มูรินโญ่ Management Skill แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ มาดูแผนกันบ้างครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง คุมทีมสเปอร์นะครับ ตอนนี้อยู่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับผม มาดูแท็กติกของโค้ชกันบ้างครับ การขึ้นเกมจะเป็นการจ่ายบอลสั้นๆครับ เน้นการครอบครองเกมทั้งหมด การโจมตีเน้นจากแดนกลางนะครับ การยืนตำแหน่งของผู้เล่นจะยืนแบบรักษาตำแหน่งนะฮะค่อนข้างดี และการเล่นเกมรับจะลงมาช่วยกันเล่นทั้งทีมนะครับ ส่วนการกดดันฝ่ายตรงข้ามจะกดดันตั้งแต่ด้านข้างเข้ามาครับ การเพรสซิ่งเป็นแบบไม่ได้เข้าแบบถึงเนื้อถึงตัวนะฮะ เข้าแบบดูจังหวะดูเหลี่ยม ชิงเหลี่ยม แย่งบอลไม่ได้เข้าแบบถึงเนื้อถึงตัวเข้าพรวดอะไรจะไม่มีนะฮะ แผนนี้จะเป็นแบบชิงเหลี่ยม ชิงจังหวะมากกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมในคลิปครับ มาเริ่มกันเลยครับ แผนของโจเซ่มูรินโญ่ครับ
Here, picturesque, idyllic,
นี่ฮะ
no doubt one of the
มาดูครับผมรีวิวในโหมดออนไลน์เล่น
more than a few decibels, shirt sleeve order, very much the dress
แรงให้ดูนะฮะ ว่าจะมีประสิทธิภาพถึงขนาดไหนครับ
One glance and you know
ดูการยืนครับ ดูกองหลังกอง กลางกองหน้าเราลงมาช่วยกันหมดเลยฮะ
action has already started.
นี่ฮะ ดูครับ มีเอ็มบัปเป้คนเดียวที่จะยืนสูงอยู่ที่สุดนะฮะ
Lewandowski, Son Heung-min,
คอยเล่นจังหวะแบบรับบอลให้เพื่อนแล้วพลิกเนี่ยฮะ
Mbappe.
ขึ้นมาแล้วยิงด้วยซ้ายครับ คูลูเซฟกี้ซัดเต็มข้อครับลูกนี้
He breakthrough strike!
เรียบร้อยครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห ขึ้นนำอย่าง ไวครับ
Too much about things, just put your foot through, and that's the end of that.
ดูครับ ดู
It all started well enough.
ตำแหน่งที่ ผู้เล่นของเรายืนครับ นี่ฮะ รักษาตำแหน่งครับ ดูลงมารับกันทั้งทีมฮะ เกมรับนี่ลงมารับทั้งทีมนะฮะ
Son Heung-min.
ส่วนเกมรุกก็ขึ้นมาช่วยกันดีมากๆครับ
Real chance! Really well taken goal.
สำคัญเลยครับ คือกองหน้าตัวเป้า
All too easy.
เอ่อ ขอเป็นตัวที่แบบสามารถรับลูกโยนได้ดีๆหน่อยก็ได้ครับ เอ็มบัปเป้ โรนัลโด อะไรอย่างนี้ได้หมดครับ
Roy. What a ball this has turned out to be.
ส่วนกองกลางกองหลังผมก็ไม่ได้มีปัญหา อะไรครับยืนพอจะใช้หลายๆตัวยืน
No, that's not the ball he wanted.
ได้สบายมากครับ
Rice trying to play it.
ส่วนปีกขอตัวที่มีความเร็วฮะ ใช้ความเร็วสปีดดีๆฮะ
Hoists it forward.
แล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ดีๆนะฮะ จะช่วยเกมได้เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
นี่ฮะ ผมรีวิวให้ดูครับ ขึ้นนำตอนนี้อยู่ สองศูนย์ นะฮะ ดูครับผู้เล่นเราลงมาช่วยกันรับ
Ziyech
ดีมากๆครับ ดู ครับ
Dicks one in.
เนี่ยฮะ กองหลังก็ตัดบอลได้ดีด้วยครับ ไม่ได้เข้าพรวดพลาด เนี่ยฮะ ดู ไม่ได้เข้าถึงเนื้อถึงตัวเลยนะครับ ไม่ได้เข้าพรวดครับ รอจังหวะ รอเหลี่ยม เนี่ยฮะ โอ้โห แต่จังหวะนี้มันสุดวิสัยจริงๆครับ โดนครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วน่าจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เลยหรือเปล่าครับ
They can sense a comeback here, and so can this crowd.
เนี่ยน่าจะจบ ไปเลยหรือเปล่าครับ
It's all systems go now.
ยังครับยังไม่จบครับ โอ้โห ยังยังไม่เป่านกหวีดหมดเวลานะฮะ เอาฮะ หมดเวลา
That'll be the last act of the first half.
ครับครึ่งแรก
Tell you what, if they
มาครับ มา ดูครึ่งหลังครับ
can add more goals, and I'm sure their respective unpredictable.
นี่ฮะ ผมจะให้ดูครับดูครับ
I think you're at the right match.
กองหลังเรายืน กองกลางเรายืน ดีมากๆครับดูใน
Very little in it. The score at half-time is two goals to one.
minimap ก็ได้นะฮะ ดูฮะ ดูว่าผู้เล่นเราแทบจะไม่ ขยับออกจากข้างหลังเลยนะฮะ
We're already back underway.
นี่เป็นแผนรถบัสของมูรินโญ่หรือเปล่า ครับ
De Bruyne.
<laughs> น้ำโมทำอะไรครับ <laughs> นี่ฮะ แล้วถ้าบอลนำแล้ว ฝ่ายตรงข้ามจะเล่นลำบากแล้วฮะงานนี้
Hakimi plays it forward. Of mild frustration.
เนี่ยเพราะผู้เล่นเนี่ยยืนรักษาตำแหน่งดีมากๆด้วยครับ ดูครับ ดู กองหลังตัดบอลกองกลางก็อยู่ตำแหน่งเดิมครับ
Brushed off the ball there. Kimmich
มันช่วยได้เยอะมากๆครับ
plays a clever pass. Uh, ball needed to be better there.
เนี่ยฮะ กองหลังตัดบอลได้
That's away.
จ่ายไปตรงไหน
Back to Bellerin. Positions himself well and cuts it out.
เราจำผู้ เล่นเราได้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอะฮะ
Son Heung-min!
เนี่ยฮะ มันรักษาตำแหน่งมันยืนอยู่ตำตำแหน่งของมันตลอดอะฮะ
Oh, denied brilliantly!
ค่อนข้างดีนะ
Son Heung-min simply didn't do anything wrong.
แผนนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ
He was thwarted by brilliance.
โดนมาครับโดน สองหนึ่ง แล้วจะโดนอีกลูกหรือเปล่าครับ อย่างครับคิมิด
That's what has to be done now, no question about it.
คูลูเซฟกี้ครับแม่ครับผม
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ใช้คูลูเซฟกี้กับฟาตินะฮะ
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
ยืนเป็น ปีก หรือไม่ก็ซองฮึงมินก็ได้ครับ แผนนี้
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
กองหน้าเป็นแฮร์รี่เคนก็ได้นะครับผม หากองหน้า มีความเร็วตัวใหญ่ๆ มีความแข็งแกร่งหน่อยก็ดีครับ เนี่ยบังบอลฮะ
Mbappe.
ใช้จังหวะบังบอลแบบนี้ฮะ นี่ฮะ
De Bruyne.
จังหวะนี้ ดูครับ ขึ้นมาช่วยกันทั้งหมดแล้วก็
Mbappe.
โอ้โห
Oh, shooting chance!
เอ็มบัปเป้พลิกยิงด้วยขวา โอ้โห ลูกนี้ออกไปครับ เดอะบอยเปิดเข้ามาแล้วคูลูเซฟกี้มงจอๆแบบนี้ฮะ
In he goes!
นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ขึ้นนำ สามประตูต่อหนึ่งครับ
And this is getting better and better.
โอ้โห สุดยอดจริงครับ
I'll get his head to it, but Bruce is saying he took the right option.
มันเป็น ที่นักเตะด้วยแล้ว ก็เป็นที่แผนด้วยนะฮะผสม ผสมกันครับ
That's a great goal.
นี่ฮะ ดูครับ
So the lead now is two.
เอาครับคู่ต่อสู้บุกขึ้นมาอีกแล้วครับ กองหลังเรายังยืนปักหลักอยู่เลยครับ
It's Griezmann!
ไม่ไปไหนฮะ
Son Heung-min.
<laughs> ตามติดเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเลยครับ นี่ฮะ เอาแล้วครับ แล้วถึงเอ็ มบัปเป้พลิกแล้วยิงด้วยซ้าย
Oh, good take.
โอ้โห สี่ประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห แผนนี้เพื่อน
And surely that settles it.
ๆว่าไงครับ ลองเอาน้าไปคุมทีมดูนะครับ รับรองได้ว่าค่อนข้างดีครับ หากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์
And time is
กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านด้วยนะครับ
demolition, destruction, annihilation.
คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
They simply ran away with it.
สวัสดี ครับ
Your thoughts on today's game then, Jim? I think it's all.